สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระเป๋าใส่ของน่ารักน่ารักนะคะ เป็นรูปส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากระเป๋าเนี่ยจะใส่มีความจุได้มากแค่ไหนนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มขนาด ห้า มิลลิเมตรค่ะ ไหมพรมก็จะเป็นขนาด สามถึงสามจุดห้า มิลลิเมตร แต่เวลาที่เราถักนะคะ เราจะใช้สองเส้นประกบกันนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะใช้สองเส้นแบบนี้ประกบกันนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ แถวที่หนึ่งนะคะ หก x x ก็คือการถัก single crochet นะคะ หรือการถักควักธรรมดานั่นเอง เราจะทำเป็น magic ring แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ดึงลอดผ่านแบบนี้ ถักโซ่ขึ้นไปนะคะ หนึ่งหลัก หลังจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะ ทั้งหมด หก หลักค่ะ ดึงลอดผ่านทั้งสองห่วงเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เมื่อเราถักครบหกหลักนะคะ เราก็จะดึงค่ะ ตรงนี้ก็จะจบแถวที่หนึ่งแล้วนะคะ แถวที่สอง หก V V ก็คือการถัก single crochet นะคะ สองครั้งในหลักเดียวกัน เราจะถักแบบวนก้นหอยนะคะ ตรงนี้เราก็ถัก V ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะแทงไปตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ ของแถวที่สอง ใส่สัญลักษณ์ขั้นเอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการถักอีกรอบหนึ่งค่ะ ถักเข้าไปที่จุดเดิมนะคะ ต่อมาค่ะ หลักที่สอง เราก็จะทำการถัก X สองครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็หลักที่สามนะคะ หลักที่สี่ค่ะ หลักที่ห้า หลักที่หกนะคะ เมื่อเราถักแล้วเราลองนับดูนะคะ ทั้งหมดจะต้องได้ สิบสอง หลักค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่สาม x หนึ่งหลักสลับกับ v หนึ่งหลักนะคะ ถักแบบนี้ไป หก เซตค่ะ ทั้งหมดจะต้องได้ สิบแปด หลัก ถัก x นะคะ หลักแรก ต่อมาค่ะ ถัก v ค่ะ หลักถัดมานะคะ ก็ถัก x แล้วก็ถักสลับกันแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จบแถวที่สามนะคะ ต่อไปค่ะ แถวที่สี่ สอง x สลับกับ v นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก v ค่ะ หลังจากนั้นก็ถัก x นะคะ สองหลัก แล้วก็ถัก v ค่ะ X V X V ห้า ถักไป สาม เอ็กซ์ แล้วก็ถัก V นะคะ ทั้งหมดจะต้องได้ สามสิบ หลักค่ะ เราก็จะถัก X สามหลักสลับกับ V หนึ่งหลักนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ก็จะจบที่การถัก V ค่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่หก เราจะถัก X ไปสี่หลักสลับกับ V หนึ่งหลัก แต่ว่าตรงนี้นะคะ เราจะแบ่งโดยการที่ช่วงแรกเราจะถักไป สอง เอ็กซ์ ก่อน แล้วก็ถัก V หลังจากนั้นเราจึงจะถัก X สี่หลักสลับกับ V หนึ่งหลัก ถักแบบนี้นะคะ ห้าเซตนะคะ ก็จะเหลือสองหลักสุดท้ายก็ถัก X ลงไปค่ะ ทั้งหมดจะต้องได้ สามสิบหก หลักนะคะ X ตัวแรกนะคะ ต่อมา X ตัวที่สอง หลังจากนั้นก็ถัก V ค่ะ แล้วก็ถัก X ไปสี่หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถัก V ถัก X ไปสี่หลักค่ะ สอง สาม สี่ เดี๋ยวเราจะถัก X สี่หลักสลับกับ V หนึ่งหลักนะคะ วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะเราถัก V แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ สองหลักสุดท้ายเราก็ถัก X ค่ะ ค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นแถวที่เจ็ดนะคะ เราจะทำการถัก X ไปห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลังจากนั้นเราก็จะถัก V นะคะ V ก็คือการถัก X สองครั้งในหลักเดียวกันนั่นเองค่ะ จะถักแบบนี้นะคะ สลับไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงตรงนี้เลย ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ แถวที่เจ็ด หลังจากที่เราถัก X ไปสามหลักแล้วก็ V หนึ่งหลักนะคะ หลักถัดมาเราจะถัก X ไปหกหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเราก็ถัก V นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก X หกหลักสลับกับ V หนึ่งหลักนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวถึงตรงนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ถัก X หกหลัก หลักถัดมาก็จะถัก V นะคะ แล้วก็ถัก X ไปสามหลักค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่เก้า ถัก X ไปเจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลังจากนั้นก็ถัก V ค่ะ แล้วเราก็จะถัก X เจ็ดหลักสลับกับ V หนึ่งหลักนะคะ จนครบรอบตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับแถวที่เก้า ถ้าเรานับดูนะคะ จะต้องได้ห้าสิบสี่หลักนะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่สิบถึงแถวที่ยี่สิบ เราจะถัก X วนรอบนะคะ จนถึงแถวที่ยี่สิบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขั้นตอนตรงนี้ขออนุญาตไม่สาธิตนะคะ อันนี้ก็แถวที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ทั้งหมดนะคะ ถักไป สิบเอ็ด แถวค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะทำการถัก X ไปนะคะ เจ็ด หลัก หลังจากนั้นตรงนี้สัญลักษณ์นี้คือการรวบนะคะ รวบสองหลักให้เป็นหนึ่งหลัก เราก็จะถัก X เจ็ด หลักสลับกับการรวบหนึ่งหลักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้นะคะเราถัก X ครบเจ็ดหลักแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ให้เรานะคะ แทงเข็มเข้าไปตรงนี้นะคะ มันก็จะมีสองห่วงแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็แทงลงไปนะคะ หลักถัดไปค่ะ หลักถัดไปเลยนะคะ ดึงลอดผ่าน มันจะมีทั้งหมดสามห่วงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดึงลอดผ่านทั้งสามห่วงเลย เราก็จะ หลังจากนั้นเราก็จะถัก X ไปเจ็ดหลักเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ หลังจากที่ครบเจ็ดหลักแล้วนะคะ ถัดไปค่ะ แทงลงไปนะคะ ดึงลอดผ่านแบบนี้ อ่า มีสองหลักแล้วใช่ไหมคะ เราก็แทงลงไปในหลักถัดไปค่ะ ดึงลอดผ่าน มันจะมีสามห่วงใช่ไหมคะ ให้เราพันหัวเข็มแล้วก็ดึงลอดผ่านค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ถัก X ไปเจ็ดหลัก ตรงนี้นะคะก็ ทำการรวบอีกหนึ่งครั้งค่ะ มันจะมีตรงที่รวบนะคะ ทั้งหมด เอ่อ หก หกครั้งนะคะ หกหลัก ค่ะ ก็จะเหลือสองหลักสุดท้ายนะคะ จะต้องจบที่การรวบนะคะ สองหลักสุดท้าย คือถ้าเพื่อนๆถัก ไม่ผิดพลาดนะคะ มันจะลงล็อกของมันพอดีเลยค่ะ อ่ะ เราจะถักแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะปล่อยตัวเดิมทิ้งนะคะ แล้วก็ใช้ตัวใหม่ค่ะ ดึงลอดผ่าน หลังจากนั้นก็ดึงที่เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นสีส้ม ดึงพร้อมกันก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ถัก โดยที่ตอนที่เราถักอะค่ะ เราก็จะเก็บ เก็บเส้นเก่าและเส้นใหม่ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวจะถักให้เพื่อนๆดูก่อนสักนิดนึงนะคะ เวลาที่เราถักตัวไหมพรมตัวเก่ามันก็จะอยู่ด้านในใช่ไหมคะ เราก็อาจจะใช้เข็ม crochet นะคะ ในการเก็บให้มันให้งานเรียบร้อยยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแถวที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็คือถัก X วนรอบนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะถัก X วนรอบทั้งหมด หก แถวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่ ยี่สิบแปด เราจะถัก X ไป สอง หลัก แล้วก็ถักโซ่ หนึ่ง หลัก แล้วก็ข้ามไป หนึ่ง หลักนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลย แถวที่ยี่สิบแปด x หลักที่หนึ่งค่ะ x หลักที่สอง ถัก x ไปสองหลักนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งหลักค่ะ อ่า ตรงนี้เราจะข้ามไปนะคะ เราจะแทงมาที่หลักที่สองตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นรูตรงนี้นะคะ โอเค ถักต่อไปค่ะ x ถักโซ่ ข้ามหนึ่งหลักนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงที่ก่อนจะจบนะคะ เราก็ถักโซ่ลงไปค่ะหนึ่งหลัก แล้วก็ ถัก x ลงไปนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น หลักที่หนึ่งของแถวถัดไปนะคะ แถวสุดท้ายแล้วนะคะ แถวที่ยี่สิบเก้าเราจะทำการถัก x วนรอบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้เราก็แทงลงไปค่ะ อ่ะ ทีนี้มันก็จะเป็น อ่า ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็แทงลงไปตรงนี้เลยค่ะ ตามหลักที่เขามีอยู่แล้วนะคะ อันที่เป็นร่องเราก็ ถักแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ถักแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการตัดไหมพรมออกมาค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหลักที่หนึ่งของแถวใหม่ใช่ไหมคะ อ่า เราจะไม่ เราจะมาร้อยตรงหลักที่สองตรงนี้แทนนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะแทงลงไปตรงจุดเดิมเมื่อกี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่มีรอยต่อนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการซ่อนปลายไหมนะคะ โดยซ่อนแนวนอนก่อนค่ะ แล้วก็เก็บแนวนอนอีกรอบนึงนะคะ แบบนี้ อันนี้เอาพันไว้ด้านล่างนะคะ พาดเอาไว้ด้านล่างแบบนี้เป็นเลขหก แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ดึงลอดผ่าน ทำการล็อกไหมก่อนนะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ดึงลอดผ่าน ถักโซ่นะคะ ทั้งหมด สิบหก หลักค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ก็ครบ สิบหก หลักแล้วนะคะ อ่า สำหรับมือใหม่เวลานับให้นับอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้คือหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือ สอง สาม สี่ ให้เราถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งหลักนะคะ หลังจากนั้นให้แทงลงไปนะคะ ในหลักที่สอง อันนี้หนึ่ง สอง ตรงนี้นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ดึงลอดผ่าน มันจะมีสองห่วงแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราดึงลอดผ่านทั้งสองห่วงเลย อันนี้ก็คือ X นะคะ ตามผังเลย ต่อมาเราจะทำการถัก T นะคะ ก็พันหัวเข็ม แทงลงในหลักถัดไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีสามห่วงใช่ไหมคะเพื่อนๆ ให้พันหัวเข็มแล้วก็ดึงลอดผ่านทั้งสามเลยนะคะ สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ double crochet นั่นเอง ให้พันหัวเข็มนะคะ แทงลงไปค่ะ คือแทงเรียงเรียงตามหลักที่เขามีอยู่แล้วนะคะ อ่า อันนี้มันจะมีอยู่สามห่วงใช่ไหมคะ ให้เราดึงลอดผ่านทีละสองห่วง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สัญลักษณ์ต่อไปนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เราจะทำการถักทั้งหมดเก้าหลักนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สัญลักษณ์นี้เราจะทำการพันหัวเข็มนะคะ สองรอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็แทงลงในหลักถัดไปเลย เพื่อนๆสังเกตนะคะ มันจะมีทั้งหมดสี่ห่วงแบบนี้ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ดึงลอดผ่านทีละสองค่ะ อันนี้ครั้งที่หนึ่ง ดึงลอดผ่านทีละสอง ครั้งที่สอง แล้วก็ดึงลอดผ่านครั้งที่สามค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ พันหัวเข็มสองรอบค่ะ แทงลงในหลักถัดไปเลยนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ใช่ไหมคะ เราก็ดึงลอดผ่านทีละสองค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะเราก็ถักครบเก้าหลักแล้วนะคะ หลักถัดไปนะคะ เราจะถักตัวนี้นะคะ ก็คือการถัก double crochet นั่นเอง พันหัวเข็มนะคะ หนึ่งรอบ ดึงลอดผ่านทีละสองห่วงค่ะ พันหัวเข็ม แทงลงไปนะคะ ดึงลอดผ่านทั้งสามห่วงเลย ตัวนี้ก็คือ half double crochet นะคะ หรือการถักทีนั่นเอง ต่อไปค่ะ แทงลงไป แล้วก็ดึงลอดผ่านทั้งหมด สัญลักษณ์นี้คือ X นะคะ การถัก single crochet ตัวต่อมานะคะ ที่เป็นจุดสีดำๆ เราก็จะดึงแบบนี้เลยค่ะ อ่าหลังจากนั้นเราก็จะวนกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ เราก็จะวนกลับเหมือนเดิมค่ะ สองครั้ง ตรงหัวมุมอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถัก X นะคะ อ่า แทงลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงลอดถัก X ค่ะ หลัก หลักแรก อ่า แล้วก็ ถัดมาแทงตรงนี้นะคะ ให้เราพันหัวเข็มก่อน แล้วก็แทงลงไปค่ะ หนึ่งลอดผ่าน อันนี้ก็คือ T อันนี้เราลงมาข้างล่างตรงนี้แล้วนะคะ ต่อมาพันหัวเข็ม แทงลงไปตรงนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ถัก double crochet ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะถักตรงนี้นะคะ เก้าหลัก จนถึง โอเคค่ะ พันหัวเข็มสองรอบ พันหัวเข็มสองรอบนะคะ ดึงลอดผ่านทีละสอง ค่ะ ก็ครบเก้าหลักแล้วนะคะ อ่า หลักถัดไปค่ะ ก็จะเป็น double crochet แล้วก็ half double crochet แล้วก็จบที่การถัก single crochet นะคะ แล้วก็ถัก X ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการเชื่อมปิดนะคะตรงนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ ถักโซ่นะคะ แบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ สมมุติว่าเราถักได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดปลายไหมออกมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ดึงแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะทำการเย็บลงไปตรงนี้ค่ะ ก็จะเย็บเข้าไปตรงนี้นะคะ อันนี้เข็มอาจจะใหญ่ไปนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการซ่อนปลายไหมนะคะ เอาไว้ด้านหลังค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเย็บแน่นพอประมาณแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ สำหรับวิธีการทำสายก็ทำแบบนี้ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้ก็ออกมาคนละช่องกันนะคะ แล้วก็มาเย็บติดตรงนี้ ส่วนตัวนี้เราจะเย็บออกมาช่องเดียวกันนะคะ อ่า แล้วก็สายเราก็จะ อันนี้จะเป็นแบบหนึ่งสายเดียวนะคะ แบบนี้ ส่วนตัวนี้เราก็จะทำเป็นสองอันแบบนี้ค่ะ เราก็จะ อันนี้จะผูกได้นะคะ แบบนี้ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ ส่วนความยาวของสายก็เอาตามที่เราถนัดเลยนะคะ